ไม่น่ามีเนาะ
น่ามีแต่ว่า
ใครใครก็เห็นเนี่ย
ฮะ
ใครก็เห็นเห็นเองอะ
เออเห็น
อ๋อ
ขี่จักรยานมา
แม่ตาดีเนาะ เห็นมอไซค์นอนอยู่
เออ ก็ขี่มาช้าๆไงก็เลยเห็น
ครับ อันนี้น่าจะเป็น ของเสม็ดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งตำรวจดีกว่า
อืม เวฟเนาะ
อืมรถมันเปื่อยมาเป็นพวกเด็กแว้นป่ะ
ไม่มันแต่งซิ่งทะเบียน
เออรถแต่ง อ๋อ
แต่ไม่มีของอะไร มันมัน มันไม่มันเหมือนมัน มันมันเป็นเทน่าไหม
ครับ อ๋อน่าจะมาแรงเนี่ยเศษอยู่ตรงเนี้ย
นะ
มีเศษอยู่ตรงเนี้ย
มีไหม
เออ
อ๋อ
น่าจะมาแรงอ่ะ
อาจจะนะ
อ๋อที่โทรหากำนันนะ
เออ
<laughs>
ว่าไงครับกำนัน
อ่า
อ๋อมาแล้ว
บอกบอกเข้ามาเขตเขตไอ้เสม็ดใต้
มันมันเขตเสม็ดใต้ แต่ว่าป๊อปมาแล้วอืม ไม่เจอนะไม่เห็น มีแต่รถ ข้างหน้ามันเป็นรอยล้มนะ มันเป็นรอยล้ม อืม
อืม ที่ลองเอากระเป๋าให้ผมทิ้งวางท้ายรถเนี่ยลองเปิดดู
ไม่รู้สิ
ก็อยู่กันสองคนไปละเดี๋ยวเปิดดู
อยู่กันสองคน แล้วกำนันอยู่ไหนอ่ะ เรื่องตอนหนึ่งกระเป๋าหนักเลยชิบหายแล้วแพ็คไว้อย่างดีเลย
<laughs> งัดขึ้นมาเจอยาบ้า
โอ้โหงัดเข้ามายาบ้าเต็มกระเป๋าอะ ว่า
เดี๋ยวไปเปิดดูท้ายรถนะ
เปิดท้ายรถเนี่ย เดี๋ยวให้ สารวัตรเปิดไอ้ถ่าย
ไอ้ท่านเปิดท่านเปิดนะ
ถ่ายกล้องด้วย อ๋อ
<laughs>
กระเป๋าหนังอย่างดีเลยขอบคุณนะ
เหมือนจะไปทำงานนะอ๋อมันเปิดไอ้นี่ได้ดึงเลยดึงเลยดึงดึงเนี่ยเออ
อุ้ย อืม โอ้ดูดิ
เออ มันเป็นไอ้
โอ้เสื้อผ้า
เออ
เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าครับ ม้วนมาเป็นม้วนเลยครับ เฮ้ยกางเกงยีน มีเสื้อ เสื้อวัยรุ่นเด็กแว้น
ลองดูกระเป๋าเล็ก ผมเห็นมีกระเป๋าเล็กอ่ะ เนี่ยใช่ไหม
อืม ชอบโง่ ไม่มีอะไร
อ่า
ครับผมครับกำนันวางได้เลยผมใช้บลูทูธอยู่ ไม่มี
อ๋อไม่มีอะไรเลยนะมีแต่เสื้อผ้าเนาะ
อืม
นึกก็จะมีหลักฐานอะไร
มีช่างทาสีอ่ะ บ้าเต็มเลยแล้ว
กลับได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอตำรวจอยู่
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับ
มีรถ มอเตอร์ไซค์ฮะน่าจะ ล้มตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ พอดี พลเมืองดีท่านแจ้งมาว่า มีรถล้ม หาคนเจ็บไม่เจอก็เลยวิ่งมาดูฮะ ตรงนี้น่าจะเป็น เสม็ดใต้ฮะ ที่จะจากตลาดบางบ่อจะออก หนองสโนอะครับ เดี๋ยวรอเจ้าที่ตำรวจมา เราก็ติดตามหาญาติแล้วกัน มาแล้วผู้ใหญ่ ตรงนี้หมู่หนึ่งเนาะผู้ใหญ่
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งเสม็ดใต้
โอ้มันล้มเลยเนาะ
ครับ กำนันก็แจ้งไปผมก็เลยวิ่งมาดู
อ่าแล้วมัน
ไอ้คนก็ขี่ขี่จักรยานมาเจอไอ้จักรยานไอ้ตอนเช้าอ่ะออกกำลังอ่ะ
เกิดเหตุอะไรวะเนี่ยเนาะโอ้ยแล้วคนไปไหนแล้วเนี่ย
ผมเดินหาดูไม่มีแล้วในป่าหญ้าในในคลองในคูน้ำอ่ะ
ไม่ตกแรงเนาะ
อืมตกไปก็ตายแล้ว น่าจะตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ
พ่อยัง นี่ ก็เมื่อคืนเนี่ย
เย็นหมดแล้วนะ
เช้ามืดอะเช้ามืดอะ
เย็นนะ
เย็นแล้ว
ครับ อันนี้ผู้ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง ตำบล เสม็ดใต้อำเภอบางคล้า
มีรอยตกเลยอ่ะ ไปไหนได้ไง